ก็สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกันอีกนะครับในคลิป อี พี สาม ออกแบบ PCB นะครับ ออกแบบ PCB ก็ ผมจะนำเอา PCB นี่มาแสดงในรูปของ สอง ดี สาม ดี นะครับ สอง ดี สาม ดี ใน ตัวแผ่น วงจร ลายวงจร PCB เนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะให้เห็นภาพ ภาพโดยรวมของวงจรที่เราออกแบบไว้ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ตัวคร่าวๆก่อนที่เราจะไปออกแบบของจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งใครที่ออกแบบวงจรก็ อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยก็จะเห็นภาพลางๆว่าเนี่ยหน้าตางานของเราเป็นแบบนี้ นะครับ หน้าตางานของเราเป็นแบบนี้เอามาดูนะครับที่ผม ทำเอาไว้นะครับ ก็มีวงจรนี้นะครับ วงจรนี้ นะครับ วงจรนี้เป็นวงจรควบคุม ไฟ สองร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับ หลอดไฟเข้าตรงนี้นะครับ ไฟ เอ ซี เข้าตรงนี้ อันนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้านะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ ก็ไปเลี้ยงโหลดตรงนี้นะครับ ผ่าน ไอตัวไทแอกตรงนี้นะครับ ก็เป็นวงจร พื้นฐานนะครับ พวก ทำงาน on off solid state relay อ่า solid state relay เอาเป็นว่าวงจรผมไม่อธิบายมากนะครับว่า ทำงานยังไงอะไรยังไงเนี่ย เพราะวิชานี้ก็คงจะไม่ ยังไม่เจาะลึกตรงวงจรนะครับ ผมมาออกแบบแผ่น PCB ก่อนนะครับ ให้ชำนาญ เรื่องการทำงานวงจรก็ในอิเล็กทรอนิกส์ทั่วๆไปนั่นแหละนะครับ ใครที่เรียนอิเล็กทรอนิกส์ก็น่าจะรู้ว่า กระแสไฟไหลยังไงอะไรยังไงก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่า เรามาออกแบบวงจรนะครับ ไอตัวคลิปนี้นะครับ ผม ให้ มาทำ แผ่น PCB นะครับ แผ่น PCB ก็เขียนวงจรให้เสร็จนะครับ เขียนวงจรให้เสร็จ เข้ามาตรงนี้เราเขียนวงจรให้เสร็จ เมื่อเขียนวงจรเสร็จนะครับ ผมก็ convert ไปเป็น PCB นะครับ convert มาเป็น PCB ได้ตัวนี้ออกมานะครับ พอได้ตัวนี้ออกมานะครับ ก็ไปดูคลิป อี พี สอง นะครับ ว่าตัวนี้ได้มาอย่างไงนะครับ ก็ convert มาเป็น PCB เมื่อได้ PCB ออกมาเป็นลายทองแดงหนึ่ง layer แล้วนะครับหนึ่ง layer นะครับ ผมเน้นว่าหนึ่ง layer หนึ่งด้านนะครับ ด้านเดียว ก็คือด้านที่เป็นทองแดงกับด้านวางอุปกรณ์แยกกันคนละฝั่งนะครับ คนละฝั่ง ให้มันเป็นด้านเดียวนะครับ ก็ออกแบบสวยงามติดตั้งอุปกรณ์ได้เป็นระเบียบมากน้อยแค่ไหนนี่ก็ ให้ไปดูครับ ให้ไปดูขั้นตอน จัดวางเอาเองนะครับ ก็แต่ละคนนะครับออกแบบแล้วได้ ความสวยงามแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันแล้วแต่มุมมองใครทำสวยทำไม่สวยนี่ก็เป็นทักษะเฉพาะนะครับ ทักษะเฉพาะศิลปะเฉพาะนะครับ ก็ให้ไปดู รายละเอียดในการออกแบบเอานะครับ ตรงนี้ผมก็คงจะ ผ่านนะครับ ผ่านก็ออกแบบเรียบร้อยนะครับ ได้แบบนี้มา เมื่อได้แบบนี้มานะครับ ผมก็จะแปลงมาเป็น สอง ดี กับ สาม ดี ให้ดู สอง ดี สาม ดี อยู่ตรงไหนนี่นะครับ ตัวเลขอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ สอง ดี สาม ดี เราก็จิ้มไปที่ เอาเมาส์คลิกไปที่ สอง ดี ก็จะขึ้น สอง ดี มา เอาเมาส์คลิกไปที่ สาม ดี ก็ สาม ดี จะขึ้นออกมานะครับ เพื่อให้เห็นภาพลางๆว่าของเราได้มาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ อ้าวผมก็จะจิ้มไปที่ สอง ดี นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมผมจิ้มไปแล้วนะครับ จิ้มตรงนี้มันก็จะขึ้น สอง ดี ตรงนี้ขึ้นมาเป็น Photo View นะครับ Photo View ขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ สอง ดี ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ เป็นรูปร่างกราฟิก ที่สวยงาม อันอันหนึ่งนะครับ ดูแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อย แค่ไหนนี่ก็ไปจัดอีกทีนะครับ ไปจัดอีกที ก็จะบอกว่านี่คือตัวต้านทานตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ก็ได้รูปแบบมากน้อยแค่ไหนห่างเว้นระยะอะไรเนี่ยก็จะ เห็นภาพลางๆได้ระดับหนึ่งนะครับ เมื่อ ได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือภาพสองมิตินะครับ สอง ดี สอง มิตินะครับ สอง dimension นะครับ dimension ก็ เอาเป็นว่าเราได้รูปแบบอุปกรณ์จัดวางลงไปแบบนี้นะครับ เราก็ เห็นว่าเออมันสวยไหมมันเป็นระเบียบไหมอะไรนะก็จะได้ภาพตัวนี้ออกมาอ่ะเราได้ สอง ดี แล้วก็ไปจิ้ม สาม ดี มาอีกนะครับ จิ้ม สาม ดี นะครับ ก็ไปดูว่าไอ้ สาม ดี มายังไง ก็กลับมาที่แผ่นปริ้นนี้อีก ก็ไปจิ้มที่ สาม ดี ตรงนี้นะครับ เอาเมาส์คลิกที่ สาม ดี นะครับ มันก็จะได้ สาม ดี ออกมานะครับ คลิก สาม ดี ปุ๊บนี่ก็ได้ สาม ดี ออกมาตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ได้ สาม ดี แล้วก็หมุนได้นะครับ ดูพลิกซ้ายพลิกขวาดูหน้าตาเอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อ ให้เห็นภาพโดยรวมนะครับนี่ผมก็ได้ ภาพสามมิตินะครับสามมิติ สาม ดี นะครับสามมิติออกมาแบบนี้ ตัวต้านทานเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่อะไรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการเลือกนะครับ การเลือกว่าเราเลือก ตัวยังไงมาใส่มาวางนะครับ ก็ได้ภาพ คร่าวๆออกมานะครับ ตัวนี้ คลิปนี้แนะนำการทำภาพสามมิติให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณ input signal input ศูนย์ถึงห้า โวลต์เนี่ยนะครับ ตรงนี้ ศูนย์ถึงห้า โวลต์เข้าตรงนี้ ไอ้ พี หนึ่ง พี สอง นี่ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ เข้ากับ สองร้อยยี่สิบ ออกนะครับ ก็จะเป็นพวก เอาไปหรี่หลอดไฟ เอาไป อะไร เปิดปิดหลอดไฟนะครับ เปิดปิดหลอดไฟหรือ on off พวกไฟ อุปกรณ์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไอ้ตรงนี้เป็นไทริสเตอร์นะครับ ไทริสเตอร์เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ก็แล้วแต่โหลดนะครับ โหลดพันวัตต์ห้าร้อยวัตต์ ก็ปรับค่าได้นะครับ ปรับตามเบอร์ใจตามใจชอบนะครับ ว่าเรา เบอร์เท่าไหร่กระแสเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็ไปเลือกเอานะครับ ใส่ sink ด้วยนะครับ ตรงนี้จะมี sink ระบายความร้อน ก็ ให้พวกเรานึกถึงความเป็นจริงแล้วกันเวลาใช้งานนะครับ ตรงนี้ต้องเผื่อพื้นที่เอาไว้ใส่ sink นะครับ ใส่ sink เว้นระยะห่างเอาไว้เอาไว้ใส่ sink นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบนะครับ ขอจบการนำเสนอ การทำภาพ สาม ดี นะครับ สาม ดี สาม มิติตัวนี้นะครับ ก็ คงจะได้ แนวทางนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สนใจ ออกแบบแผ่น PCB ด้วยโปรแกรม Easy นะครับ Easy อี ดี เอ็ม นะครับ อี ดี อี ดี อ่า อี ดี อะไรอ่ะ เอา อี ดี เอ ครับ อี ดี เอ อ่า อี ดี เอ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่จะมานำเสนอ ก็กำลัง เตรียมการสอนพัฒนารูปแบบการสอนไว้ให้กับนักเรียนช่วงนี้ ก็เรียนออนไลน์หนีโควิดอยู่นะครับ ก็ขอขอบใจขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ตามที่ ได้เรียนรู้มานะครับ ก็ ขอจบนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ